20 อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ 9 1. พระผงนางพญาหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทรารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ปี 2488 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. พระเพชรหลีกเจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้กรุงเทพมหานคร ราคาหลักแสนขึ้นไป 3. พระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อกรุวัดบางระกามจังหวัดพิษณุโลก ราคาหลักพันขึ้นไป 4. พระสมเด็จปรกโพหลวงพ่อโบยวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2473 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระพิมพ์สีแหลมหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 6. พระลีลากำแพงนิ้วหลวงพ่อหนงวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2461 ถึง 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 7. เหรียญหลวงพ่อโตวัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทปี 2457 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเกียวัดภูมิรินทร์กุฎีทองจังหวัดสมุทรสงครามปี 2458 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 9. เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรออกวัดโรงช้างจังหวัดพิจิตรปี 2498 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 10. เหรียญหล่อพระปิดตาหลังท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทรงวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีปี 2489 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 11. เหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดแก้วไพฑูรย์กรุงเทพมหานครปี 2475 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 12. เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยจังหวัดกำแพงเพชรปี 2466 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 13. เหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวจังหวัดสมุทรสาครปี 2464 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 14. เหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมกรุงเทพมหานครปี 2464 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 15. เหรียญหล่อโบราณพ่อปู่ฤาษีดาบทหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสาครปี 2450 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 16 เหรียญหล่อหนุมานแบกพระโมคคัลลา สารีบุตร หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงครามปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 17 เหรียญหล่อก้นแมงดารุ่นแรกหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 18 เหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์วัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 19 เหรียญพลายกระซิบวัดดอนยานาวากรุงเทพมหานครปี 2500 ราคาหลักพันขึ้นไป 20 เหรียญปกโพหลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงครามปี 2498 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ